ส่วนที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับเป็นอดีตพระเพิ่งสึกใหม่ๆนะครับไปขโมยรถจักรยานยนต์นะครับแต่เขาบอกเฮ้ยไอ้คันนี้มันเป็นคันของเขานี่ที่ประสบอุบัติเหตุไม่ใช่เหรอเข้าใจผิดหรือเปล่า
ค่ะ เออ อืม
ปรากฏว่าเค้นไปเค้นมาก็ยอมรับสารภาพนะครับคุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.สตึกที่จังหวัดบุรีรัมย์รวบพระสึกใหม่ชื่อว่านายวิชาญนะครับเป็นชาวจังหวัดบุรีรัมย์นี่เองนะครับฐานขโมยรถจักรยานยนต์ชาวบ้านเจ้าตัวอ้างว่าไม่รู้คิดว่าเป็นรถของตนเองที่ขับ
ค่ะ
ขี่ไปประสบอุบัติเหตุสุดท้ายยอมรับนะครับเผยความในใจที่ก่อเหตุเพราะว่าโดนสาวหลอกให้สึกแล้วเอาเงินไปกว่าครึ่งล้านเขาอ้างอย่างนี้นะครับทั้งยังถูกแอบให้ขายมันสำปะหลังที่กำลังปลูกขนาดฝ่ายหญิงสวนกลับเลยนะครับแกจะเอาเงินมาจากไหนไม่เคยได้เงินแม้แต่บาทเดียว
อืม เออ
มันสำปะหลังเป็นที่ดินของตนเองแล้วพระเนี่ยขายเองไม่เกี่ยวกับฉันนี่นะครับหลังจากตรวจภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่าได้ก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ Honda Wave สีน้ำเงินขาวนี่นะครับของชาวบ้านที่จอดไว้อยู่ข้างทางในเขตเทศบาลสตึกอำเภอสตึกแล้วหลบหนีไปที่บ้านของตัวเองนะครับที่ตำบลดอนมนโดยนายวิชาญให้การกับตำรวจนะครับบอกว่าก่อนหน้านี้ตัวเองได้ขี่รถจักรยานยนต์ของตัวเองออกจากบ้านจากนั้นได้เกิดเหตุกิ่งไม้ข้างทางหล่นใส่หัวและสลบไป
อืม
เขาอ้างอย่างนี้นะสลบไปจากนั้นมารู้ตัวอีกทีนึงก็อยู่ที่โรงพยาบาลสตึกแล้วยอมรับว่ามีอาการมึนพอเดินออกจากโรงพยาบาลมาได้ก็เห็นรถจักรยานยนต์จอดอยู่คิดว่าเป็นของตนเอง
ค่ะ อืม
เพราะว่ามีกุญแจเนี่ยเสียบคาไว้อยู่
ค่ะ
ก็เลยขี่กลับมาบ้านไม่ได้ตั้งใจขโมยแต่อย่างใดต่อมาตำรวจก็เค้นสอบอย่างหนักสุดท้ายสารภาพครับว่าตั้งใจก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านจริงนะครับ
อ้าวฟังแบบนี้ก็มึนคุณผู้ชมแต่ไปฟังกันต่อไปฟังชีวิตส่วนตัวของเขาเขาเล่าบอกว่าที่ต้องเป็นแบบนี้เนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้บวชที่วัดแห่งหนึ่งนะสัก3
ฮะ
ปีที่แล้วระหว่างบวชเนี่ยได้รับงานศิลปะแกะสลักปูนตามวัดมีการเก็บรวบรวมเงินได้กว่า 500,000 บาทค่ะต่อมาไปรู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งอายุ 53 ปีผ่านทาง Facebook สนิทสนมกันแล้วฝ่ายหญิงเนี่ยชวนไปอยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาก็เลยตอบตกลงค่ะจากนั้นพากันไปสาบานที่ศาลเจ้าพ่อวังกรูดอำเภอสตึกสัญญาบอกว่าจะรักกันตลอดไปต่อมาฝ่ายหญิงมาขอยืมเงิน 500,000 บาทนี่แหละบอกว่าจะเอาไปใช้หนี้ธกส.ตัวเขาเนี่ยนายวิชาญให้ไปไม่ติดขัดอะไรเลยเงินที่เหลืออยู่หน่อยนึงเอาไปเช่าที่ดินปลูกมันสำปะหลัง20 ไร่สุดท้ายเรื่องมาแดงตอนที่ตัวเองเนี่ยจะเอาปุ๋ยไปใส่ไร่มันเจ้าของที่ดินบอกว่ามันที่ปลูกไว้เนี่ยถูกขายไปหมดแล้วเขาเรียกว่าขายมันเขียวไปแล้วฝ่ายหญิงก็หนีจากผมไปไปทำงานเป็นหมอนวดที่กรุงเทพเนี่ยให้ตัวเขาเนี่ยช้ำใจที่บุรีรัมย์อยู่คนเดียวยอมรับเลยว่าเรื่องนี้ที่เจอกับตัวเองเนี่ยเสียใจมากๆไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
หลังจากออกโรงพยาบาลต้องไปลักรถเขายังไงครับ
ไปเห็นรถเจ้าของอยู่บ้านหัวรถเจ้าของอยู่นี่ตัวผมว่าตอนข้างทางเขาเสียบกุญแจไว้นำ
อืมเลยขี่มาเลย
ครับก็เลยขี่ไปเลยตอนนั้นผมมีเงินอยู่ประมาณ500,000กว่าครับ
อืมผู้หญิงก็ยืม
แม่นครับส่วนในสึกครับผมมาสาบานน้ำกันอยู่หน้าศาลเนี่ยพอวังกูดครับว่าสิหากันตลอดไปครับ
อืมเขาบอก อืม
เขาได้เงินแล้วเขาก็ลักหนีไปกรุงเทพครับ
เพื่อความเป็นธรรมนะครับผู้สื่อข่าวของเราก็ติดต่อนางนงลักษณ์คนนี้แหละครับที่เป็นแฟนสาวของนายวิชาญทางโทรศัพท์ก็ได้รับคำตอบว่าไม่เป็นความจริงไม่เคยได้เงินจากพระแม้แต่บาทเดียว
อืม
แล้วเขาก็บอกด้วยว่าแกจะเอาเงินมาจากไหนสึกออกมาอยู่ด้วยกันแค่อาทิตย์เดียวสาเหตุที่หนีไปกรุงเทพเพราะแกโม้ว่ามีเงินอยู่500,000 พอมารู้ว่าไม่มีเงินจึงหนีไปทำงานที่กรุงเทพเพื่อที่จะหาเงินใช้หนี้ไฟแนนซ์นะครับนี่เขาอ้างอย่างนี้ส่วนไร่มันที่นายวิชาญอ้างนะครับก็ไม่เป็นความจริงที่ดินเป็นที่ดินของตนเอง
ค่ะ
ยอมรับว่านายวิชาญเนี่ยเป็นคนปลูกแต่นายวิชาญขายมันเขียวเอง
อืม เออ
ตนเองไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียวเช่นกันนะครับ
ค่ะ
เป็นนายวิชาญเนี่ยได้เงินไป ที่ผ่านมาได้ยินเสียงชาวบ้านมาพูดกันว่านะครับว่าเวลานายวิชาญเมาเนี่ยมักจะพูดว่าตนเองเนี่ยเอาเงินไป300,000บ้างแหละ ตนก็โอโหสิให้เพราะไม่ได้เอาเงินมาพอมาถึงวันนี้บอกว่า500,000อีก
อืม
นางนงลักษณ์บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้มันไม่ใช่ละแล้วเขาบอกเขาเล่าไปหัวเราะไปนะไปฟังเสียงครับ
ค่ะ อืม
หลังจากสึกมาในภาษาบานอยู่เจ้าพ่อวังกูดว่าจะรักกันตลอดไปมีบ่
บ่มีดอกเป็นบ้าอยู่บ่
สรุปนะเอาง่ายๆเงิน500,000นี่ก็บ่ได้เอาไป
คนที่มีเงิน500,000มาตั้งแต่ โอ้ยจะบอกให้หัวหล่อเลย ลักเงินเพิ่นไป300,000ไปบ่อนไหนไปหาเมียเสี่ยวหนูอยู่บ้านเสี่ยวเพิ่นก็ว่าลักเงินเพิ่นไปกู้เงินเพิ่นไป300,000 ตอนนี้หนูก็เลยว่าขอบคุณเนาะมนุษย์เป็นหยังคือเป็นจังซี่
เออ
ขอบคุณนะมนุษย์มนุษย์คือหยังเป็นจังสี่นี่โอ้ยบอกอย่าพูดให้หัวเราะเลยอย่าพูดให้ขำเลยคุณผู้ชมอ้าวเรื่องนี้นะคะคดีความที่เกิดขึ้นเนี่ยตำรวจมีการตั้งข้อหากับนายวิชาญลักทรัพย์นะแล้วก็เตรียมส่งสำนวนให้กับอัยการเพื่อให้ศาลตัดสินต่อไปค่ะ